ปวดหัวไมเกรนเป็นอาการที่พบบ่อยนะในคนอายุน้อย ซึ่งทุกคนคงทราบว่าบางคนก็มีประสบการณ์จะมีการปวดตุบๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีลักษณะการปวดหลายแบบ นะครับ อาจจะปวดแบบมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะครับ หรือบางคนก็เป็นแบบมีเห็นแสงตาพร่าตาลายมาก่อนนะครับ บางคนก็พอหลังปวดเสร็จก็จะมีอาการพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็พบว่าในบางคนนะครับพบว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนไข้ไมเกรนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับโรคหัวใจบางโรคนะครับ ก็คือ ผนังหัวใจรั่วแต่กำเนิดที่เป็นรูรั่วที่เรียกว่า patent foramen ovale นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตรวจพบนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งใหม่เลยนะครับ ส่วนสาเหตุมันเกิดได้ไง เขาเชื่อว่าตัว ผนังหัวใจรั่วเนี่ยมันจะมีตัวลิ่มเลือดเล็กๆนะครับ จากหัวใจห้องขวาหัวใจห้องซ้ายแล้วไปจุดที่สมองในจุดที่ตำแหน่งที่เราปวดไมเกรน จะมีการสร้างสารบางอย่างในเลือดที่ว่าเซโรโทนินทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดขยายตัว ก็จะมีอาการปวดหัวตุบๆตุบๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของไมเกรนครับ